สวัสดีครับข้าวปั้นนะครับ อยู่กับผมในเกม Roblox Map Wacky Wizards นะครับ จะได้เห็นว่าผมหน้าตาเปลี่ยนไปเพราะว่านี่เป็นรหัสใหม่นะครับ เพราะว่ารหัสเก่าผมหาของแล้ว วันนี้เราจะมาสอนหากระป๋องนี้กันนะครับนี่กระป๋อง แม่มดนะครับ ขั้นแรกเลย เราปรุงยาวิ่งเร็วก่อนนะครับ มานะครับ กินเลย ไป เราวิ่งเร็วๆมานี้ก็พอมั้ง ต้องไปคุยกับแม่มดนะครับ คนนี้นะครับ กดตัว E อ่ะ เขาว่าเขาต้องการให้ช่วยนะครับ โอเค ช่วยเลย ช่วย เขาบอกว่าน้ำยาที่แบบร้อนร้อนร้อนนะครับ แบบต้องทำให้เขาตัวติดไฟได้กัน รู้ใช่ไหมครับ น้ำยาอะไร พริกนะครับ ดูนะครับ สูตรยาผีบอก ใส่ ไดนาไมต์ใส่นก ใส่ปลาใส่นกนะครับ จะได้เป็นสูตรนี้ขึ้นมา เป็นสูตรที่ผมใช้บินประจำนะครับ เหม็นเหม็น
เจอแล้ว นี่
อีเซต อ่ะ ยิบเมื่อ teleport นี่ได้พริกแล้ว spawn potion ออกมากินก่อนละกัน ก็ dry dry แล้วก็ใส่พริกไปอันหนึ่งครับ spawn ออกมา hot potion ไปเลย ทำไมบินช้าลงอ่ะ ถั่วบินได้ เอาไป กด E อ่ะ เดี๋ยวแป๊บ อ่ะ ใช่ เอา potion ไป โอเค ต่อไปก็เป็นน้ำยาที่ทำให้เขาวิ่งเร็วนะครับ ก็กีบเท้ายีราฟนะครับ อู้ Robux โอ้มี Robux ตกอยู่ด้วยล่ะ ของปลอม เตะได้ด้วย เฮ้ย น้ำยาอะไรเพื่อน เพื่อนอยากให้ลองเหรอ เพื่อนไม่ให้ลองนะครับ อึ๊บ นี่ผมมีสูตรยาที่ฆ่าอสูรให้คุณ <laughs> เป็นสูตรยาแปลกๆที่ผมคิดขึ้นมา แล้วไม่รู้ว่าผมจะทำไปทำไม แม่ Drop ไปตรงนี้ อย่ามีใครขโมย นี่เนี่ย โอเค อ่ะ ชัวร์ เอาไป ชัวร์ เขาบอกว่า ต้องการอะไรนะ เขาบอกต้องการ cave bat นะครับ เขาบอกต้องการค้างคาวถ้ำ ถ้ำก็มีอยู่ที่เดียวนะครับ ตรงนั้น เฮ้ๆกินเลย บินไป บินไปด้วยความเร็วแสง นี่ครับ cave bat คนที่รับ quest เท่านั้นนะครับ ถึงจะเห็น พอเอา quest bat ไปใส่หม้อมันก็จะกลายเป็นแมงมุมนะครับ ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกัน reset ถือ กระโดดเรียบร้อย yes เอาไป ต่อไปเป็น cactus cat นะครับ เป็นแมวแคมตัส นั่นนะครับ ตรงนู้น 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 สูตรยาผีบอก warp กลับมาบ้านแล้วค่อยไปใหม่ดีกว่าด้วยความรวดเร็วนะครับ ไปทางนั้นแล้ววิ่งกลับทางผมว่าอย่างนี้เร็วกว่า ใช่ใช่อย่างนี้เร็วกว่า เก็บได้ไหม เก็บมา เก็บมา เก็บ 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 ฮัลโหลทำไมมันไม่เก็บให้ ว่าอันนี้เก็บไม่ได้ ต้องเก็บอันนี้ อันนี้ไง ต้องเก็บอันนี้ เงี้ยเงี้ยเงี้ย ทิ้งไว้นี้ก่อน reset ไอ อ่ะ อี ออกไป ต่อไปเป็น final แล้วเป็น blue fox นะครับ เป็นกบฟ้า ยำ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  กบฟ้าก็อยู่ตรงน้ำตกนะครับ นี่นี่ อี คุยไม่ได้ อ่ะ วาง reset ทำแบบเดิมนะครับ กระโดดลง สุดท้ายแล้ว yes เรียบร้อย นี่นะครับ ก็จะได้กระป๋องมาแล้ว แล้วก็ได้แบตด้วย ปุ๊บ กลับมา อย่างสุดท้ายนะครับ เราต้องลองเอาทุกอย่างมาผสมกับ น้ำยาดูนะครับ เดี๋ยวผมลองน้ำยาเปล่าๆก่อนละกัน spawn เกิดอะไรขึ้น ไป เฮ้ย หน้าจอขาว ว้าว LGB ทำไม ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ยังทำได้นะครับ ว้าว เด็ด ต่อไปลองใส่สมอง เอา สมอง ตุ๋ม ได้เป็น dash head คืออะไรอ่ะ เอ๊ะ อับ เรากลายเป็นหัว ต่อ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  มันยัง ตัวเล็กไม่พอลงหม้อเลย ทำไมปกติก็ตัวเล็กประมาณนี้ก็ลงหม้อได้นี่นะ ต่อไป fairy ครับ ได้บูมไม้กวาด หมายความว่าไง ยำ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 กิน เอา เดี๋ยวผม reset ครับ แล้วผมลอง summon มาใหม่นะครับ ยำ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  นี่ เป็นแม่มดเลยเป็นแม่มดทำอุปกรณ์
ของน้ำได้ไหมของกระป๋อง
เป็นแม่มดทำอุปกรณ์
ที่ปั้นของ
แม่ เงี้ยเงี้ยอุ้ย เดี๋ยวนะ นี่คืออะลูกบอล เอ๊ะเอ๊ะ นี่ เงี้ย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 ใหม่ เงี้ย ไป ต่อไปก็เป็นแซนด์วิชนะครับกับ น้ำยา ขวดกระป๋องทวิช ทวิช ทวิชอะไรอ่ะ ไหนกินดูสิ ฮะโอ้ทวิชที่แปลว่าชักกระตุกแน่เลย งักกระลัก โอ้ยเหมือนซอมบี้ โอ้อะไร เอาไปไหม กับแป๊บ อะไรเหรอ วิชต่อไปต่อไป เอากับกีบเท้า เอาไม่มีปฏิกิริยานะครับ นี่ ต่อไปหู truck ฮะ truck เหรอ ใช่รถบรรทุก เอาหู หูยักษ์ อะไร
ทำไม
มันตก
เอาเงินวาง
เอาตกหายไปแล้ว หูยักษ์นะครับ หูใหญ่จริงเลย แล้วก็ noodle pool เฮ้ยกลายอีกแล้ว อันนี้ไปทำปฏิกิริยาเยอะ long nose เหรอ จะกลายเป็นคินอคคิโอหรือเปล่า เนี่ย นี่มันจมูกแตงกวาดอง <laughs> จมูกแตงกวาดอง
เอาแตงกวาดองมาแปะ
ต่อไปก็เป็นไดนาไมต์นะครับ แล้วก็อันนี้ กลายเป็น explosion word คืออะไรวะ explosion wood นะครับ มันจะเป็นหูดเหรอ หูดอะไร หูดระเบิด เมื่อกี้นะ ผมมันดับไป ไม่เป็นไร ผมได้เอา Robux จากน้องผมมาผสมกับน้ำยานะครับ มันก็เลยกลายเป็น Pumpkin Head ว้าว หัวฟักทอง ตามชื่อเลย ต่อไปก็เป็นอันนี้ แล้วก็ นก ใช่ กลายเป็นอะไร มันกลายเป็นค้างคาวเอ้ยไม่ใช่ มันกลายเป็นโคลกลายเป็นอีกานะครับ ไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไงอีกา เต็มเลย ต่อไปจะเป็น ปลาและ อันนี้นะครับ กาแล้วน้ำยาไม่มีนะครับ งั้น chili ไม่มีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแมงมุมกิ้งก่าแล้วก็ถั่วนะครับ ไปหาแป๊บหนึ่งนะครับ แมงมุม กิ้งก่า ตอนระหว่างผมกำลังหา อันนี้อยู่นะครับผมเจอ Mister Rich บอสเกิดนะครับ ว้าว ผมตี คือ Mister Rich เกิด เดี๋ยวผมฆ่ามันไปก่อนละกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาส่ง quest ด้วยกันเลยดีกว่า เป็น quest ตายักษ์นะครับ ผมมาดันได้ Robux ก่อนถั่ว <laughs> แมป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 
สยองขวัญมาหาแล้วจ้า
มับ มับมับ ตึบตึบตึบ
บทสยองขวัญมาหาแล้วจ้า
นี่แน่ เรียบร้อยได้ Robux แล้ว อ้าวอ๋อมันอยู่มาให้เลย งั้นผมขอตัวไป เอาถั่วแป๊บหนึ่งนะครับก็ไหนๆแล้วเอา Cyclops Eye มาใส่เลยดีกว่า เดี๋ยวไปเทียมแป๊บ เฮ้ยอย่าเพิ่ง นี่ แล้วก็น้ำยา เอาไม่ใช่ น้ำยา ไม่ทำปฏิกิริยานะครับ Mister Rich Potion เอ้ยกลายเป็น Mister Rich นี่ไง นี่ไงน้ำยา fairy ตัดไปนะครับ เย้ได้ถั่วแล้ว ถั่ว กับ corn แล้วก็ เรียบร้อย
อย่าเพิ่งถูกนะ
อันนี้ใส่ถั่วแล้วก็ ชึบ กลายเป็นอะไรเนี่ย วอมิน กลายเป็นตัวอะไร อะ เหมือนฮะ อ้วกเหรอ ไออันนี้มันแปลว่าอ้วกนะครับ นี่ กินใหม่ดิ แล้วอ้วกออกมาเสร็จเป็นสายลุ้งเลย แต่ว่าวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอ๊ะ อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ได้เอาเงินเลย
เอ๊ะ ขนมปังบอกสูตรยาแปลกๆมานะครับ ลอง กินกันเลย
ไม่เห็นมีอะไรนี่ปัง อะไรเหรอ เงินกับเอา fairy ก่อนเงินกับแฟเงินผสมกับ fairy แล้วก็ผสมกับเงินแล้วก็ปลาปลา ลองดูก่อน
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ปกติมัน
สำหรับวันนี้ ก็มีแค่นี้นะครับ ผมไม่เจอของแปลกๆนะ ดูสิมันเป็นเหมือนถ้วยมาม่าอะไรสักอย่าง
เจอกับภาพแม่มดด้วยนะ
เงียบ โยนไว้ก่อน reset เงียบ ใส่ไปเลย จะกลายเป็นอะไร มันกลายเป็นสลัดผัก เอ้ย ใครเนี่ย นี่คือเขาคือใคร
คนที่สอนเล่น
ใครไม่รู้จัก พรีเมียมสลัดอะไรสักอย่าง ใส่สลัดไปมันกลายเป็นพรีเมียมสลัด
ที่บ้านเราใส่สลัดกับอันอื่นๆไหม
จริงด้วยจริงด้วย ลองใส่กับอันนี้ละกัน เพราะว่าคอนเทนต์เราก็คือ คอนเทนต์ในวันนี้ก็คือแค่ใส่กับอันนี้
เออ
ภาพมัว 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 ภาพมัว